เอาไปดูภาพบรรยากาศกันก่อนดีกว่าวันนี้นะมีภาพมาให้แฟนๆรายการได้ชมนะ
ค่ะ
ไปดูบรรยากาศนะตามห้างสรรพสินค้า โดยเฉพาะแถวลาดพร้าว ห้างใหญ่แถวลาดพร้าว
อืม
โอ้โห เรียกว่าเชลฟ์ต่างๆ คุณทอฟฟี่
หมดเกลี้ยง
เติมปุ๊บหมดปั๊บ เติมปั๊บหมดปุ๊บ โอ้โห
คือคนเริ่มตื่นตระหนกตกตกใจตุนอาหารกันแล้วหรือ
ประชาชน ค่ะ อ่ะ ดูภาพนะคะคุณทอฟฟี่
ค่ะ
ถ้าใครดูทางเพจ Facebook สถานีวิทยุเอฟ
ค่ะ
เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศมาให้ดู นี่ไง คุณทอฟฟี่ดู นี่เชลฟ์ขายน้ำนะ น้ำดื่ม
น้ำดื่มตอนนี้นะคะหมดนะคะมีคนซื้อไปกักตุนกันเพียบเลยนะคะ
ค่ะ ใช
คือ่ในห้างใหญ่ๆตอนนี้นะคะในตัวกรุงเทพมหานครเริ่มมีการตุนอาหารกันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเขาคาดการณ์ว่าไอ้เจ้าไวรัสโควิดนะคะมันจะอยู่กับเราอีกนานและมันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อาหารการกินจะลำบากว่าอย่างนั้นเถอะไม่ว่าจะเป็นอะไรของสำเร็จรูปบะหมี่มาม่านี่เกลี้ยงนะคะ
หมดเชลฟ์ค่ะ
หมดค่ะ เออ
นะคะ แทบจะไม่มีให้เห็นนะ ทั้งน้ำดื่มทั้งมาม่า
ค่ะ
เมื่อวาน เอ่อ พี่ไปสำรวจด้วยเหมือนกัน พี่อยู่แถวห้างใหญ่แถวแจ้งวัฒนะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปดูคือบรรยากาศแถวแจ้งวัฒนะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบลาดพร้าวแบบนี้
ค่ะ
แต่มาม่ายอดฮิต มาม่าไวๆ ต้มยำรสต้มยำที่ยอดฮิตอ่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆหมดเกลี้ยง
หมด เอ่อ ผักกาดดอง
ผักกาดดองกระป๋อง
ผักกาดดองทั้งผักกาดดองกระป๋องและผักกาดดองซอง
ค่ะ
หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยง
ปลากระป๋อง
เอาปลากระป๋องนี่พูดแล้วหิวนะหมดไหมฮะ
เออ เออ จะสาม จะสาม จะสี่ จะห้าแม่ครัว
ค่ะ
ไม่มีปุ้ม
ไม่มี
จะปุ้มปุ้ย จะปุกปุย หมดเกลี้ยง
เออ
เออ จะโลซ่า จะไคซ่า ก็หมดเกลี้ยงเหมือนกันคุณท็อฟฟี่
คือสถานการณ์ตอนนี้คนเริ่มตื่นตระหนกตกอกตกใจกันเกินกว่าเหตุไหม
ใช่
หรือว่าคือคือเขาเตรียมกักตุนกันเพื่อรองรับว่าเหตุการณ์ในข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือว่ายังไงกันแน่คะคุณคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
คือตอนนี้ประชาชนเนี่ยฉันบอกตามตรงนะเมื่อวานเนี่ยคุณหมอก็พูดถูกนะคะว่า
อ่า
คือคนเนี่ยนะคะตื่นเช้ามาก็โควิดเย็นมาก็โควิดบ่ายมาก็โควิดคนจะเป็นโรคประสาทตายเนี่ยนะคะมากกว่าเป็นโควิด
ค่ะ
เพื่อนดิฉันเองเมื่อวานเนี่ยโอ้โหจิตตกผวานะคะปรากฏนางไปพบแพทย์มานะคะแพทย์ต้องให้ยาเกี่ยวกับเรื่องของประสาทสมองอะค่ะ
ทำไมอะเป็นอะไร
เพราะว่านางเกี่ยวนางวิตกจริตวิตกกังวลว่าจะเป็นไหมจะนู่นจะนี่ไหมและที่ทำงานนางนะตอนนี้นะไม่ให้ไปทำงานกันแล้วนะมีการฉีดฆ่าเชื้อนางก็อู้ผวาจนนางเครียด
เออ อ๋อ
เครียดเสร็จก็เลยปรากฏว่าพอเครียดหนักเนี่ยคนเราเนี่ยพอเกิดความภาวะความเครียดเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องพบแพทย์นะ
เออ
คือสรุปแล้วเครียดเนี่ย ดิฉันเลยบอกว่าเธอจะตายเพราะเธอเครียดก่อนที่โควิดจะมาติดเธออีก
ค่ะ เขา เป็นแพนิค
เออ
<laughs>
นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ประชาชนนะคะคุณผู้ฟังได้มีสตินะคะได้ตรวจเอ่อได้ดูแลตัวเองก่อนนะคะอย่าเพิ่งตีโพยตีพายตื่นตระหนกตกอกตกใจอะไรไปขนาดนั้น
ค่ะ
นะ แต่ว่าคนเนี่ยเขาได้ข่าวกันมาส่งกันมาทางโซเชียลเยอะไงพี่ลิลลี่
เออ
ว่าแหมเดี๋ยวนะอีกสองอาทิตย์นะอีกประมาณเดือนนึงนะเออเข้าระยะสามแล้วนะเดี๋ยวของมันจะต้องตุนนะคะต้องเตรียมนะคะเอาอาหารคนก็เริ่มออกไปกันแล้วไง
เข้าระยะสาม เออ ค่ะ
คือข่าวออกไปแบบนี้ ยังไงกันนะ
อืม
คือมันควบคุมอะไรไม่ได้ไงตอนนี้ก็บอกตามตรงอ่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสำคัญนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเนี่ย ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐบาลนะ
ค่ะ
ที่จะต้องเข้ามาแก้วิกฤตในการสื่อสารถึงพี่น้องประชาชน โอเคล่ะเรื่องของไวรัสโควิดตอนนี้มันเริ่มเข้ามาสู่
ค่ะ
เข้ามาสู่ เอ่อ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วทั้งโลกแล้วแต่ว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือ
ค่ะ
คนที่เป็นรัฐบาลหรือคนที่เป็นผู้นำหรือคนที่ดูแลอยู่ เขาจะต้องมีวิธีการทำยังไงก็ได้สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนให้เข้าใจ
อันนี้ก็เห็นด้วยเพราะว่าตอนนี้ประชาชนหลายๆคนเมื่อวานนี้มีแฟนคลับแฟนรายการเราส่งเข้ามาในในเอ่อใน
เออ ค่ะ
Facebook Live เนี่ย
ว่า
บอกว่าก็อยากจะให้ทางภาครัฐบาลช่วยประชาสัมพันธ์
อืม
หรือให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยที่มันแหมชัดเจนมากกว่านี้
ค่ะ
นะคะเพราะว่าตอนนี้ประชาชนบางทีไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยอ่ะ
อืม
ก็มีอีกกระแสเสียงหนึ่งบอกโอ๊ยตายแล้วจะไม่รู้เรื่องข้อมูลอะไรเลยอ่ะไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะคือรัฐบาลไม่บอกไม่กล่าวอะไรกันเลยอ่ะ
เออ รอนิดนึง อาทิตย์หน้า แต่ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเข้าสู่ คือตัวเลขของเราอ่ะ มันยังไม่ ไม่ได้ถึงขนาดนั้น มัน แปดสิบ กว่ารายเท่านั้นเองตอนนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สำคัญที่สุดคือการดูแลตัวเองก่อน
คืออีกฝั่งหนึ่งก็บอกตามตรงนะคะเขาก็ไม่ได้เชื่อรัฐบาลกันเท่าไหร่เลยนะคะ
เออ
<laughs> คือตอนนี้เราก็จะบอกตามตรงว่ารัฐบาลเนี่ยพูดอะไรออกไปเนี่ยประชาชนไม่ค่อยเชื่อถือแล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ฝากถึง รัฐบาลนะ ฝากถึงกระทรวงต่างๆ
อ่า
โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
การให้ข้อมูลที่สำคัญถึงพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ เพราะ บางกระแสข่าวก็บอกว่าเราอ่ะกำลังเข้าสู่เกณฑ์ระยะสาม แต่เกณฑ์ระยะสามเนี่ยมันคือการติดจากคนสู่คน
อืม อืม
ติดจากเราเนี่ย ติดสมมุติว่าลิลลี่เองเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้เคยเจอใครที่มาจากต่างประเทศเลย
เออ
ไม่ได้เจอเคยเจอพบปะใครเลย
ค่ะ
เดินทางมาทำงานอยู่กับคนแวดล้อมที่เขาอยู่ในสังคมแบบนี้ แต่ลิลลี่เป็น
อืม
แล้วคุณทอฟฟี่ติด
มานั่งอยู่ด้วยกัน
อันนี้เนี่ยแปลว่ามันเข้าสู่ระยะสาม
ค่ะ
กรณีของคุณแมทธิวต้องเข้าใจ คุณแมทธิวเนี่ยไปภาคมวยอยู่ในสนามมวยปิด ไปภาคมวยสนามมวยราชดำเนิน
ค่ะ
คุณแมทธิวไปอยู่ในค่ายยิมที่มีชาวต่างชาติ ทั้งคนจีนคนฝรั่งคนต่างประเทศอ่า
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นการพบปะของคุณแมทธิวเนี่ย อาจจะได้พบปะกับคนที่มาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขามาจากต่างประเทศไง
ที่มีเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงนะคะคุณขาก็เลยติด
เออนะคะเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆ
อืม
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะ ถ้าเกิดโอ้โหจะต้องแบบไปซื้อปลากระป๋องสักสิบโหลอันนี้ก็ไม่ใช่
เออ
เอาแค่พอทำเนาสักโหลสองโหลพอ
เอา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 ใจเย็นๆที่นี่อยุธยาบ้านดิฉันนี่ยังไม่มีใครกักตุนอะไรนะคะ
เออ ใช่ อุ๊ยดีจัง
เมื่อวานยังกินอะไรได้อยู่เป็นเรื่องปกติครับพี่เลเล่เมื่อวานดิฉันยังไปซัดยำตอนเย็นไปหมดไปพันกว่าบาทค่ะ
ค่ะ <laughs> ยำ
นะคะ
ยำอะไรของเธอยะ
ยำเนี่ยแหละค่ะยำไอ้แซ่บๆเนี่ยแหละค่ะยังกินอยู่เป็นเรื่องปกติค่ะคุณค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะให้เอออย่าวิตกกังวลวิตกจริตจนเกินกว่าเหตุ
<laughs> ค่ะ อืม
ใจเย็นๆกันนิดหนึ่งสำหรับประชาชนแล้วก็ก็ฝากถึงรัฐบาลเนาะทางด้านของสาธารณสุขเมื่อวานออกมาพูดแล้วนะคะก็อยากจะให้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะ ต้องโหมกระหน่ำเยอะเพราะยังมีภาคประชาชนหลายส่วน
ค่ะ
ที่อยู่ตามต่างจังหวัดก็ดีหรือเอ่อคนที่มีอายุมากแล้วก็ดีคือบางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ข้อมูลน่ะแล้วก็ยังไม่ได้รับทราบข้อมูลที่มันแท้จริงนะคะยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของไอ้โควิดเนี่ยอย่างแท้จริงอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันนะคะคุณขารัฐบาลน่าจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้เข้าใจมากกว่านี้เยอะขึ้นหน่อย
อืม ค่ะ
นะ
แล้วส่วนบรรดาดาราทั้งหลายตอนนี้เนี่ย
ก็ใจเย็นๆกันหน่อยนะ
เอ่อเปิดบ้านพ่นยาฆ่าเชื้อ <laughs> หลายบ้านเลย
ค่ะ เข้าใจค่ะเพราะว่ามันแหมเป็นเป็นอะไรเหมือนใยแมงมุมอะค่ะ
เนาะ ค่ะ
หลังจากที่คุณหนูเล็กกากานะคะปล่อยโฮร้องไห้ไปอะนะคะ
เออ
ก็เข้าใจเขานะ
เขามีลูกไง
เขามีลูกก็ว่ากันไปแต่ทีนี้ไอสถานการณ์อีไวรัสโควิดนะคะคุณขานอกจากจะทำให้ประชาชนวิตกกังวลวิตกจริตกักตุนสินค้าอะไรต่างๆแล้ว
เออ ค่ะ
นะคะแต่มันทำให้เศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจตอนนี้มันตายอะพี่เลเล่
โอ้โหไปดูเลย สายการบินระหว่างประเทศ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะ มีภาพบรรยากาศมาโดยเฉพาะคุณนิตินัยสิริสมัต สมัตการ ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ได้โพสต์ภาพสนามบินสุวรรณภูมิร้างอ่ะ ถ้าใครเป็นแฟนเพจ Facebook ดูเลย นี่แหละค่ะ เรียกว่าทอฟฟี่คุณเคยเห็นภาพแบบนี้ไหม
นี่
สนามบินเนี่ย เขาได้ชื่อว่าจะเป็นสถานที่ที่ไม่หลับไหล จะไม่มีแกวันหลับแน่นอน
เอามาเปิดยี่สิบสี่ไง
จะต้องมีผู้คนแน่นอน แล้วก็จะเป็นสถานที่ที่ต้องมี
เออ
เอ่อ ผู้คนเดิน อย่าเดินทางกันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้วันนี้สนามบินสุวรรณภูมิเรามีสภาพรกร้างอ่ะ ว่างเปล่าผู้คนอ่ะ อืม คุณทอฟฟี่ดูสิ
คือที่ฉันเห็นภาพแล้วเนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกตามตรงนะคะ ว่า คือสถานสนามบินตอนนี้วิ่งเล่นกันได้เลยอะค่ะคุณ
ค่ะ
วิ่งเล่นกันแบบว่าโอ้ตายแล้วเอาเต็มที่เลยค่ะเพราะว่ามันไม่คือเราเข้าใจอะค่ะคือตอนนี้เรื่องของการเดินทางการบินไปต่างประเทศอะไรต่างๆมันไม่มีแล้วค่ะมันเงียบแล้วไงนะเรื่องของการแพร่เชื้อต่างๆแล้วคนก็ตื่นตระหนกคนก็กลัวก็ไม่กล้าจะบินไปไหนกันแล้วอะสนามบินก็ล้าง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 นะคะนี่ดิฉันมีบินวันที่สิบ
อืม
สิบแปดมั้งเนี่ย
โหคุณจะ
ฉันแต่ว่าฉันไม่ได้ไปต่างประเทศนะ
คุณจะไปไหน
ฉันไปแค่ภาคใต้
โอ้
<laughs> ไม่ไม่เข้าข่ายเนาะ
คุณเหมาเครื่องไปป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องเหมาก็มีเหมือนเหมาป่ะ
ไม่ได้เหมาก็เหมือนเหมาใช่ไหมฉันไปกัน
อ่ะใช่
ฉันไปกันสามคนเธอ
โอ้ เอาถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูหน่อยนะ
เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศมาฝากนอกจากสนามบินจะร้างแล้วคุณผู้ฟังขาตลาดนัดสวนจตุจักร
ใช่ ค่ะ
โอ้ตายแล้วจตุจักรนี่ถือเป็นแหล่งเศรษฐกิจของประเทศไทย
เป็นหนึ่งในห้าสถานที่ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องมาเมื่อเดินทางมาเมืองไทย
ต้องมา อืม ค่ะ
แต่คุณดูบรรยากาศสิ ถ้าใครดูผ่าน เฟซบุ๊ก คนอ้วนอารมณ์เสียนะคะดูเลยนะคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ คือสภาพ จตุจักรปัจจุบัน
ค่ะ
แทบจะไม่มีผู้คนเดินสวนกันไปมาเลย
คือจตุจักรต้องบอกว่าเงินสะพัดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เย็นเนี่ยนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหมันเป็นแหล่งรายได้
เออ ใช
ของพ่อค้าแม่ค้าต่างๆคนขับรถตุ๊กคนขับรถแท็กซี่นะคะคนทำมาหากินนะคะทุกอย่างขายดิบขายดีต่างชาติเดินเที่ยวคนไทยเดินว่อน
่ ค่ะ
แต่ตอนนี้มันเงียบเงียบคือเราสงสารพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
แล้วหลายร้านหลายล็อกนะคะปิดเซ้งทีนี้ยังไงอ่ะพอมันขายไม่ดีร้านนี้เริ่มปิดคนเริ่มไม่มาพอคนเริ่มไม่มาอีร้านนี้ก็ปิดอีร้านนี้ก็ปิดอีร้านนี้ก็ปิดก็พากันปิดยกแถบไปเลยอ่ะ
เออ
ร้างค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าผู้ค้าพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
กำลังประสบปัญหาลำบากจำที่แพลทินัมเลยได้ไหม
แพลตินัม
เออ ก็มีประสบปัญหาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ